สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับผม มาพอกันอีกแล้วครับกับวัน JO วัน Official ครับ นี่ครับเช้านี้ครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกอย่างแรงเลยเมื่อคืนนี้ครับ น้ำท่วมแปลงผักครับน้ำท่วมแปลงผักของข้าเจ้านะครับเนาะ เพิ่นก็ตอนนี้กำลังสูบน้ำออกอยู่ครับเพราะ ว่าเมื่อนี้มี ฝนสิตกอีกอยู่ครับ เมืองในไอ ของ ฝนฟ้าอากาศนะครับ ว่าเขตสมุทรสาครนะครับ เขตสมุทรสาครนี่ก็สิเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับฝนสิตกมื้อนี้ บางทีครับน้ำท่วมแปลงผักเลย ต้องเฝ้าสูบออกก่อนครับ เพราะว่า ตอนบ่ายมันนี่คือมาอีกตกมาอีกครับ เดี๋ยวน้ำสีท่วมผักมันสิตายหมด นี่แหละครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับเนาะพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เช้านี้นะครับหมิวรัชดาพรนะครับเนาะ ได้ปล่อยเพลงแล้วครับ เก้าโมงเช้าเฮานี่ละไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้นะครับ กับ ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เล็กพอร์ตนะครับเนาะ จังใดสาวน้อยสองกับเป็นสาวน้อยคือเก่าแล้วครับซอยกันเชียร์ซอยกันสนับสนุนครับ ผู้บริหารคนเดียวกันนะครับเนาะ ช่วยๆกันเด้อพี่น้องเด้อซอยดันเพียงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเมื่อนี้ลูกสาวเขา ลูกสาวอีลาอุงอิงก็สิได้ไปเข้าห้องอัดเนาะครับพี่น้อง ไปบันทึกเสียงนะครับกับเพลงไหมสาวสำน้อยค่อยหัก จังไดฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเขานำเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้เข้าห้องอัดแล้ว แล้วอีกบ่นานก็รอนะครับก็สิได้ปล่อยออกมาพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ รับฟังรับชมนะครับ นี่แหละครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อาจจะพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งเหตุการณ์ที่ฝนตกเมื่อคืนนี่แหละเราก็น้ำท่วมรองพักเพิ่น ตอนนี้กำลังเร่งระดมสูบออกอยู่ครับเพราะว่าฝนสิมาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาพุ่นละครับมื้อนี้ฝนสิตก นี่ครับ อย่าลืม มื้อนี้ครับมีสองเรื่องเล่าเลยครับเด้อเรื่องหนึ่งก็คือหมิวรัชดาพรนะครับ ปล่อยเพลงมื้อนี้ครับเก้าโมง เก้าโมงเช้านี่ละสามโมงเช้าเก้านาฬิกา นะครับเนาะ ที่ช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เล็กคอร์ดนะครับเนาะพี่น้องเขาไปปั้นเขาไปเชียร์เขาไปแช่กันได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วอีก อันหนึ่งก็คือเรื่องหนึ่งก็คือลูกสาวเขาเขาห้องอัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวอีหลาองอิงมันนี่ไปใส่เสียงแล้วครับไปใส่เสียงกับเพลงใหม่สาวสาวน้อยค่อยหัก ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนส่งกำลังใจให้ลูกสาวเขานำ แล้วก็ไปช่วยเชียร์ปั่นเพลงให้หมิวรัชดาพรน้ำนะครับเนาะ ครอบครัวเดียวกัน มันต้องช่วยกันและกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สำหรับกันครับไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อย่าว่ากันเด้อมื้อนี้ครับ ซอยเบิ่งให้น้ำเนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม